สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ลูกข้าวเหนียวกินกินข้าวเหนียวป้อนก็บ่กิน มักกินข้าวเปล่า เอายัง เอายังเอาในน้ำ น้ำ เอาลุยรวด จกกินเองรวด อ่ะฮะ โอ้ อยากให้พ่อเอาใจ ใส่แม่แพ็คของไป แพ็คปลา จอมเอ้ยบ่แม่น สมไข่ปลา เปียวมาจากงาเหลือ ปลาสมเดี๋ยวขี่มอไซค์ ไปเอาอีก ปลาสมปลาล่าสาบแก้วบองแก้วสุกพี่น้อง ปลาสม สมปลาขาวหน่อย มึงสมปลาขาวหน่อยเนี่ยเอาลูกสาวข่อยทูจ้าแล้ว มึงสมปลาขาวหน่อยเนี่ยเธอ อันนี้ปลา
ส้มไข่ปลาจ้ะ
สมไข่ปลา ไม่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เนี่ยมึงกันนะ โอ้ยเห็ดเขาสะเต็มพออยู่เอาเดี๋ยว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 
อืมมัดจังไดเนาะนี่นะ
เป็นอย่างบา เป็นอย่างคุณไก่
นี่เด้อจ้าพี่น้อง บ่แม่นส้มปลาน้อยเด้อจ้ะส้มปลาขาวจ้ะส้มปลาขาวที่เฮ็ดเป็นโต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 แม่จ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ส้มปลาขาวจ้ะอันนี้ ส้มไข่ปลาจ้ะคั่นใหม่ๆนี่จ้ะพี่น้องคั่นใหม่ๆแล้วก็ โอ้ย เสียงอีกา แล้วก็ ปลาร้าสุก ปลาร้าดิบ นี่ ปลาร้าดิบปลาร้าสุกส้มไข่ปลาจ้ะ ส้มปลาขาวส้มปลาขาวน้อยเด้อจ้ะพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นอัน บ่แม่นส้มปลาน้อยส้มปลาขาวเนี่ยจ้ะ เป็นโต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 เลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็ อีหยัง ผู้ใดสนใจ ก็ สอบถามเข้ามาได้เด้อจ้า ส้มปลาขาวส้มปลาขาวน้อย ส่งมื้อนี้เด้อจ้ะอันนี้ ว่าสิส่งตะวันจันทร์ละงาเราเฮ็ด บ่ทัน เออ ย่าเราเฮ็ดบ่ทันจ้ะ ถึงเราไปเอาปลาพร้อม นี่ ส้มปลาขาวน้อยนะคะ ผู้ใดอยากได้ผู้ใดสนใจกะสอบถามเข้ามาเด้อจ้าย่าเฮ็ดเองจ้า สอบถามเข้ามาได้เด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดสนใจนี่จ้ะ ส้มปลาขาวน้อยแล้วก็ปลาร้าสุกปลาร้าดิบจ้าพี่น้องแล้วก็ส้มไข่ปลาเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจกะ สอบถามเข้ามาโทรเข้ามาศูนย์ เก้า สอง แปด สาม แปด สาม หนึ่ง แปด ห้าจ้าแล้วก็เอ่อแอดไลน์แพ้ แพ้กะตาหน่อยสิลงไว้ให้ใต้คลิปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวเดี๋ยวตาหน่อยสิกลับไปเอาปลาส้มเพราะว่ารถเอาไปเข้าศูนย์อีกอันเหลือแต่รถมอไซค์ก็เอามาบ่ได้จ้ะมันต้องกลับไปเอาอีกหลายรอบ แล้วก็สิไปส่งรอบเช้าเนาะจ้ะพี่น้องส่งให้พี่น้องรอบเช้า แล้วก็เอ่อ อิหยังแพ้ว่าสิว่าหยังล่ะ ไส้กรอกเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียว ปลาร้าสับนี่ละจ้ะ สินค้าของแพ้นะจ้ะเดี๋ยวอันถ้าเกิดว่ามีปลาขาวเนาะปลาปลาแห้งอะเนาะแพ้ก็สิรับมาขายอีกอยู่แต่ว่ามันบ่ทันย่าเราบ่ทันได้เราเราเฮ็ดบ่ทันแหมเราไปหาปลาบ่ทันจ้ะ ส่วนมากแพ้สิรับเอาแต่ของย่าเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเราเฮ็ดเราขายของฝากแล้วเราก็เฮ็ดแล้วแพ้ก็เอานำเลามามาขายซี้แหมจ้ะพี่น้อง ขายนำบ้านแพ้ก็ขายจ้ะ ขายนำบ้านแพ้ก็ขายขายออนไลน์แพ้ก็ขายเด้อจ้ะพี่น้องนำบ้านก็คนก็สั่งจ้ะแพ้ก็ เอาไปส่งตาหน่อยดอกว่าบ่แม่นแพ้ดอก ตาหน่อยเอาไปส่ง โอ้ยถุงอยู่ไสเนาะ ตาหน่อยก็เอาไปส่งเนาะจ้ะผู้ใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เนาะจ้ะพี่น้องโทรมาหาแพทก็ได้จ้ะ โทรมาหาแพทก็ได้ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม แปด สาม หนึ่ง แปด ห้าเนาะจ้ะ ปลาร้าสับมีแบบสุกแบบดิบเอ่อปลาส้มเดี๋ยวปลาส้มมาเดี๋ยวให้ตาหน่อยถ่ายเบิ่ง ปลาส้มมีเอ่อ ปลาตะเพียนปลาจีนพริกผงข้าวคั่วก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง พริกผงข้าวคั่วก็มีนะคะผู้ใดสนใจก็สอบถามมาได้จ้า พริกผงข้าวคั่วแพ็คก็ขายห้าบาทสิบบาทแพ็คก็ขายจ้าพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิได้หน่อยแน่ห้าบาทสิบบาทเนาะจ้ะ มันขัวยากมันมันบ่มันขัวบ่ยากดอกแต่ว่ายามมันตำมันแสบมันออกร้อน แต่ว่ามันก็โล่งดีมันอันขัว ขัวอัน มันบ่ขิวไปบ้านอื่นแหมมันขิวแต่เรือนเจ้าของ พู้นล่ะเสียงอีกาพี่น้องหลายหลาย มาหากินไก่น้อย อัน มันขิวขิวแต่อยู่นี่ละแต่ว่ามันโล่งดีแหมมันเหมาะสำหรับขัวข้าวคั่วขัวพริกป่นเนาะพี่น้องมันมันอยู่ทุ่ง พี่น้องคนใดขัวอันอยู่ตึกอยู่แฟลตก็ขัวบ่ได้ก็สั่งแพเข้ามาได้จ้า สั่งเข้ามาได้เด้อจ้าอิหยังแพก็ขาย ตะไคร้ใบบักกูดอิหยังแพก็ขายคือกันจ้ะ <laughs> ว่าแต่ได้เงินแพขายเบิดเด้พี่น้อง ว่าแต่พี่น้องสั่งแพก็ขายเบิด หาหามาให้ สั่ง สั่งหน่อยสั่งหลายแพก็ขายคือเก่าปลาส้มห้ากิโลขึ้นปลาส้มห้ากิโลขึ้นส่งฟรีเด้อจ้าพี่น้อง ห้ากิโลขึ้นส่งฟรีจ้า ผู้ใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาสั่งซื้อได้เด้อจ้าพี่น้อง หรือว่าโทรมาหาแพโดยตรงก็ได้จ้ะ ห่าเที่ยก็อาจสิรับช้าแหน่ยากลูกยากเต้าพี่น้องเอ้ย ยากลูกยากเต้า ซึ่งมื้อใดขายของก็จั่งซี้แหล้วยาก บ่มีเวลาฮอดสิกินข้าว ปลาขาวปลาขาวน้อยปลาขาวน้อยแหมพี่น้องเฮ็ดเทิงโตแหมจ้ะ ส้มปลาน่ะบ้านเราเอิ้นอืม ส้มปลาขาวน้อย ห่าลางห่าลางหม้องเพิ่นก็อั่นอั่นปลาอิหยังเกาะ ปลาตองบ่ปลากายปลาตองแหมพี่น้องฟักจ้ะแต่ว่าอันนี้แพย่าเลาเฮ็ดปลาขาว เฮ็ดปลาขาวน้อย ช่วงนี้กำลังมีปลา ค่ะกำลังมีปลาเฮ็ดหยังได้ขายก็เฮ็ดเอาก่อนเนาะพี่น้องแต่ว่ารับรองนี่แซ่บอีหลีจ้ะนี่ก็แซ่บจ้ะ ห่าคนกินบ่เป็นก็ อาจสิว่ามันนี่เนาะ ผู้ใดบ่แซ่บให้ไปหาหมอโลด แซ่บอีหลีส้มปลาบ้านเรา ผู้ใดสนใจก็ สั่งซื้อเข้ามาได้เด้อจ้าเนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียวกิโลละหกร้อยบาทหมูแดดเดียวกิโลละห้าร้อยบาทนะคะ ไส้กรอกกิโลละสองร้อยห้าสิบบาทได้สิบห้าถึงสิบหกข้อ แล้วก็ เอ่อ อิหยังแค่ขายหยังอีกอะ โอ้ยมื้อนี้มันเป็นอิหยังคือลืมไปเบิดจั่งซี้ ลืมอีหลีเด้พี่น้องบ่ได้เว้าเล่นบ่ได้นั่นเด้ เนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว ไส้กรอกปลาส้มว่าสิว่าปลาส้ม ปลาส้ม มีปลาตะเพียนกับปลาจีนเด้อจ้า ปลาตะเพียนกับปลาจีนกิโลละร้อยห้าสิบบาท มีแบบสามโต สามโต ถ้าลางรอบก็มีสองโตเด้อจ้ะ สองโต แล้วก็ปลาจีน ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าที่บ่มักกินก้างก็สั่งปลาจีนก็ได้จ้ะ เนื้อหลาย แซ่บคือกันจ้ะ แล้วแต่คนมักเนาะพี่น้อง แซ่บคือกัน ปลาจีนนี่สิมีแต่เนื้อ บ่มี บ่ค่อยมีก้างจ้ะ บ่ บ่มีก้างเลยแหละ มีแต่ก้างใหญ่ๆมัน แต่ว่าปลาตะเพียนนี่สิมีก้างน้อยจ้ะ ก้างน้อยๆน้อยๆน่ะ แต่ว่าเราก็บั้งอยู่ ย่าเลาก็บั้งอยู่จ้ะ แต่ว่าตรงท้องมันเด้อแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ ตรงท้องปลาตะเพียนน่ะแซ่บจ้ะ ผู้ใดสนใจก็สั่งซื้อแพ็คเข้ามาได้เด้อจ้าพี่น้อง อันห่าลางเที่ยก็ส่งของบ่ตรงตามมื้อดอกจ้ะพี่น้อง มื้อใดของมีก็ส่ง มื้อใดของบ่มีก็เลทไป เข้าใจแพรแหน่เด้อจ้ะ อันหาปลายาก แพรส่งให้ทุกคนแล้วจ้ะ คันผู้ใดบ่ได้ก็แชตเข้ามาหาแพรเด้อจ้ะ แพรสิไปเบิ่งในเคอรี่ ถ้าบ่มีในเคอรี่แพรสิส่งให้ใหม่ มันตกหล่น ขออภัยหลายๆ มันตกหล่นคือจั่งพี่คนหนึ่งเลาอยู่อั่นไส เลาอยู่ชุมพรบ่ เลาโอนเงินมาตั้งแต่วันที่หนึ่งพู้น แพรก็ส่งไป แพรก็หาของเลาบ่พ้อใน ในอั่น อั่น อั่น แอปเคอรี่แพรก็ได้ จักแพรส่งให้เลารึบ่ส่งให้เลาบัดนี้ ก็คือสิบ่ได้ส่งดอก มื้อนี้ก็สิส่งให้เลาใหม่ แล้วมีพี่อีกคนหนึ่งอยู่ไส เลาอยู่ไสอยู่ อยู่จังหวัดใดบุ แพรก็ลืม เลาแชตมาถามว่าส่งของแล้วบ่ นี่ แพรก็หาของเลาบ่พ้ออีก แต่ว่าของส่งไปแล้ว แต่ว่าในเคอรี่น่ะ มันใน ในอันนี้เคอรี่แพรน่ะมันบ่มี บัดนี้บัดแพรก็ว่าสิส่งให้เลาใหม่ บัดพอบ่ายบ่ายมาเลาก็เลยแชตมาบอกว่าได้ของแล้วซั้น แพรก็กลับไปหาในเคอรี่อีกมันก็บ่มี แพรก็บ่เข้าใจคือกันว่าจั่งใด คันของฮอดพี่น้องแล้วพี่น้องก็แชตมาบอกแหน่เด้อจ้ะ คันบ่ทันได้ฮอด จักหรือว่ามันโดนจักสามสี่มื้อจั่งซี้พี่น้องก็แชตมาถามแพรเด้อจ้ะ ห่าลางเที่ยมัน ห่าลางเที่ยมันตกหล่น มันลูกค้ามันหลาย แพรก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิเฮ็ดให้มันตกหล่นดอกจ้ะ แพรก็คนเดียวเนาะพี่น้อง เทิงรับเทิง เทิงรับเทิงนี่ แพรก็ แพรก็ขอโทษละจ้ะ เป็น เพราะว่าแพรก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิ ว่าสิให้มันตกหล่นดอกจ้ะ ห่าลางเที่ย อั่น พี่น้องแชตแชตมาแพรเขียนออเดอร์อยู่จั่งซี้แหม มันก็เลื่อน แพรก็เลื่อนไปตอบ แล้วบัดนี้พอเลื่อนลงมาแพรก็จำบ่ได้จั่งซี้แหมพี่น้อง แต่ว่าแพรก็พยายามอั่น ติ๊กติ๊กไว้นะ ว่าอันใดแพรเขียนแล้วว่าอันใด คือจั่งของคุณแม่ เลาแต่โดนแล้วเลาคุณแม่บานเย็นเนาะเลาสั่งมาแต่โดนแล้ว มื้อนี้ละรอบมื้อนี้ละสิส่งให้เลา พี่น้องผู้ใดของบ่ทันได้ฮอดหรือจั่งใดแชตมาหาเด้อจ้ะผู้ใดอยากได้เลขพัสดุก็แชตมาหาเด้อจ้ะแชตมาเอาเด้อจ้ะ เพราะว่าแพทบ่สามารถให้ อันส่งไปได้เบิดซุคนแหมจ้ะพี่น้องมันนั่นอัน หางเที่ย มันบ่แม่นว่าอั่นร้อยสองร้อยคนเดะที่แชตมาหาแพทน่ะพี่น้องมันหลายจ้ะ แล้วแพทก็ ต้องมานั่งไล่ว่าของผู้ใดผู้ใดแหน่จั่งซี้แหมจ้ะพี่น้องผู้ใดถ้าสมมุติว่าพี่น้องเห็นแพเห็นแพอั่นแพ็กของซี้ ก็แชตมาถามแพได้ว่าแม่นแม่นมีของพี่บ่อั่นแล้วก็พอบ่ายบ่ายจักบ่ายสามจั่งซี้แชตมาขอเลขพัสดุแพได้เลยจ้ะ แชตมาขอเลขพัสดุได้เลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวแพส่งเลขพัสดุให้จ้ะ แล้วถ้าของมันยังบ่ฮอดหรือจั่งใดก็แชตมาเดี๋ยวแพตามให้จ้ะ แพตามของให้จ้ะพี่น้องนี่ผู้ใดสนใจเด้อจ้าส้มไข่ปลา คั้นใหม่ๆเด้อจ้าพี่น้อง ส้มไข่ปลาจ้า ส้มไข่ปลานี่ปลาร้าสุก ปลาร้าสุกจ้ะ ปลาร้าสุก มื้อแพสิส่งแพจั่งเอามาเด้อจ้ะให้จั่งให้ย่าเฮ็ด บ่แม่นว่าเอามาค้างเด้จ้ะพี่น้อง มื้อคือจั่งแพสิส่งมื้อนี้ เมื่อวานนี้แพก็โทรไปบอกย่าว่าเออเฮ็ดให้แหน่เด้อเท่านั้นเท่านี้กระปุก บ่แม่นว่าอั่น เอามาดองไว้แล้วจั่งส่งเดะบ่แม่น คันซั้นมันก็ของบ่ได้คุณภาพเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ ผู้ใดสนใจก็ สั่งเข้ามาได้เลยจ้ะ พี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ อันนี้ก็สิส่งมื้อนี้จ้ะ ส่งมื้อนี้ อัน อาหารเที่ยก็ ยากคักพี่น้อง บ่แม่นว่ายากหยังเดะยากลูก ตอบช้าแหน่ก็ขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องอย่าอย่าเพิ่งว่าอั่นจะขายไม่ขายบ่ขายจ้ะอยากขายอยากขายแรงแรงพี่น้องเอ้ยห่าลางเที่ยก็ยากลูกแหน่ป้อนข้าวลูก ป้อนข้าวลูก อั่น ห่าลางเที่ยเพิ่นห่าลางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะเพิ่นก็ว่าอั่นโอ๊ยไม่เห็นตอบสักทีไม่รู้จะขายหรือไม่ขายซั้นเพียขายจ้ะขายแต่ว่าเพียตอบช้าแหน่จ้ะพี่น้อง ตอบช้าก็อย่าว่าเพียเด้อจ้ะอั่น เทิงลูกเทิงเต้าเนาะก็เข้าใจกันแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ แพก็ขอโทษขออภัย นี่จ้ะผู้ใดสนใจสินค้าของแพนะคะ ส้มปลาขาวส้มปลาขาวเฮ็ดเป็นเฮ็ดแบบโตเด้อจ้ะบ่ได้ฟักเด้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดเป็นโตแม่จ้ะแผ่ แผ่ออกแม่จ้ะแผ่ออกแล้วก็เฮ็ดแล้วก็คั้นแม่จ้ะเฮ็ดเฮ็ดเป็น ส้มปลาเป็นตอนแม่จ้ะ ส้มไข่ปลาคั้นใหม่ๆเด้อจ้ะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นแล้วเดี๋ยวแพรสิเอาให้เบิ่ง มีบ่เนาะ อือ เดี๋ยวแพรสิเอาให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง อืม นี่เด้อจ้า ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามันเริ่มเป็นแล้ว มันก็สิเป็นสีนี่จ้า นี่จ้า คำเขาตุ้ยเบิ่งแพ้สิกินให้เบิ่ง โอ้โอ้ยว่าแล้วลูกข่อยก็บ่ปิดติบเขา คำเขาฮ้อนๆมันก็สิเป็นแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง นี่คือมันเป็นแล้วเด้อจ้ะพี่น้องนี่จ้ะอือ อือมันก็สิแซ่บมันก็สิส้มๆเนาะ ส้มๆหอมกระเทียมหอม หอมกระเทียมหอมเขาไหมจ้ะพี่น้องแซ่บแซ่บ นี่จ้ะ ถ้าเกิดว่า อันนี้แพ้ใส่ตู้เย็นมันบ่แข็ง มันบ่แข็ง อัน ถ้ามันเป็นนะพี่น้องมันสิแข็งเด้อจ้ะ ถ้าพี่น้องบ่ใส่ตู้เย็นมันสิแข็งมันสิส้ม พี่น้องอย่าอันพี่น้องเอาไปใส่ตู้เย็นไว้เด้อจ้ะมันจังได้กินโดน คือแพ้น่ะ แพ้ก็ใส่ตู้เย็นไว้ เนี่ย สินค้าเฮาเฮาก็ต้องรีวิวกินให้เบิ่ง มันหิวข้าวบ่ <laughs> แซ่บจ้ะ เห็นบ่ สีมันจะแตกต่างกัน อันนี้คือเป็นแล้ว อันนี้คือบ่ทันได้เป็นขั้นใหม่ๆนี่ สังเกตได้ง่ายๆสีมันอยู่คนละสีจ้ะ ละพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็แอดไลน์แพ็คเข้ามาเด้อจ้า N E N E สองสี่สองหกหนึ่งเก้า เบอร์โทรแพ็คอะศูนย์เก้าสองแปดสามแปดสามหนึ่งแปดห้าเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องโทรมาสอบถามก็ได้โทรมาเล่นนำกันก็ได้จ้าบ่จำเป็นต้อง ว่าอืม บ่ซื้อบ่ซื้อก็บ่ได้ว่าจ้ะแต่โทรมาเล่นนำกันโทรมาสอบถามแอดมาสอบถามก็ได้จ้ะว่าอันเออ มีค่าส่งเท่านั้นเท่านี้บ่อัน กระปุกจักบาทอิหยังสิล่ะกระปุกละหนึ่งร้อยบาทเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยกระปุกละหนึ่งร้อยบาทนี่ก็หนึ่งร้อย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 จ้า สินค้าแพ้ก็สิมีปลาร้าสุก ปลาร้า ปลาร้าแจ่วปลาแดกบองไหมจ้ะแบบสุกกับแบบดิบ ส้มไข่ปลา ส้มปลาขาวส้มปลาขาวน้อย แล้วก็มีปลาส้มปลาตะเพียนปลาจีนจ้ะกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ปลาส้ม สั่งห้ากิโลขึ้น ค่าส่งฟรีจ้ะบ่ได้เสีย บ่ได้เสียค่าส่งจ้ะแพรเสียให้แพรโปรโมชั่นเฉพาะเดือนนี้เด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียว ไส้กรอก ผู้ใดสนใจกะ แอดเข้ามาสอบถามสั่งซื้อได้จ้ะทางเดี๋ยวตาหน่อยสิให้ไว้ละคือหรือโทรมาหาแพรที่แพรบอกเบอร์ไปละจ้ะ มื้อนี้กะขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนนะจ้ะที่ซอยอุดหนุนแพร ในมื้อนี้บ่แม่นว่าในมื้อนี้ดอก ที่ผ่านๆมาน่ะละกะคือพี่น้องทุกคนละที่ซอยอุดหนุนจ้ะให้แพรมีรายได้เนาะจ้ะแพรก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนจ้ะพี่น้องทุกคนก็มีบุญคุณกับแพรคือว่าซอยอุดหนุนสินค้าของแพรจ้ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องมื้อนี้แพรไปก่อนแพรขออนุญาตไปแพ็คของก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวสิไปส่งให้พี่น้องตาเช้า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราส่งบ่ายมันของก็สิไปฮอดพี่น้องบ่ายสิแหมถ้าเกิดแพรส่งยามมื้อเช้าของมันก็สิไปฮอดก่อนเที่ยงสิแหมจ้ะพี่น้องแพรขออนุญาตไปแพ็คก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวตาหน่อยเราสิวิ่งไปเอาปลาส้มอีก เพราะว่าเราเอามาบ่เบิดรถมอเตอร์ไซค์มันใส่มาบ่เบิดจ้ะ จ้ะไปก่อนเด้อจ้ะขอบคุณจ้า ปิดกล้องก่อน